ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับใกล้มองไหนไปมองหันเด้อ
ทอดแจ้งครับพี่น้องครับ
สุดยอด เป็นไงซอดแจ้งบ่เออ
ขาวจั่วเลยตอนนี้
อะไรเขา
สอดแจ้ง
เออ เอา
เฮ็ดงานสอดแจ้งมาจ้ะ
อ๋อ <laughs> รับ
เฮ็ดงานสอดแจ้ง
รับ นี่ครับ คุณซอดแจ้ง
ขอ ขอไลน์ให้หน่อยได้ไหม
ลายอ๋อลายลายที่เป็นเอไอดีป่ะ
ไม่ไม่นี่ไลน์ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ทันลงแหม่
ใช่ อ่าประทันลง
ขอถ่ายรูปนำแน่จ้า
เอามีวิญญาณติดอีกด้วย
โอ้ยพอกันใจ พอกันใจมาแล้ว
ขออีกเพลงหนึงได้ปะครับ
เออเอา
ขออีกเพลงเดียวเพลงเดียวครับเพลงเดียว
อ่าขอเพลงเดียว เพลงเดียว
เพลงเดียวครับจะได้แบบเพลงเดียว
ติดต่อกับเสี่ยนนท์เลยครับ
เพลงเดียวเสียนนนนเน้นเน้นเอ็นมาโลดทั้งงานเลย
เออเอา
เพลงเดียวครับเพลงเดียว
จะไปจะไปบอกกับเราแล้วยานเมียเสี่ยนนท์ล่ะ
เพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียวเพลง
เพลงเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มแม่
เดียวเดี๋ยวเดี๋ยว เพลงเดียวเพลงเดียว
ครับเนี่ยจ้าครับเนี่ย
เอา
เพลงเดียวเพลงเดียว
ขอคนนี้ได้ปะครับ
ร้อนเนี่ย
เราจะขับรถไหวไหมเนี่ย
สบาย
โบยนอนยัง
นอนวัด
นอนครับ โอ้วันนี้เข้าพรรษา ออกพรรษา
แมนออกพรรษาครับ ออกพรรษาครับ
ออกพรรษาลาพระเจ้าเนาะมาอื่นเนาะ
ครับ โอ
โอ้
้
ค่ำนี้นะครับพ่อกันอยู่เสรภูมิร้อยเอ็ด
นั่นศิลภูมิร้อยเอ็ดนะครับ
แต่ว่าตอนนี้
สวัสดีแจ้งโอ้สวัสดีครับ
อันนี้ช่องอะไรนี่
เป็นต่อ JO1 Official ครับ
เป็นต่อ JO1 Official
ทำไมต้องเป็นต่อครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อชื่ออะไร
เป็นแตนเป็นพึ่งเป็นอะไร
ก็ไม่อยากเป็นรก็ไม่อยากเป็นรองไงเอออยากเป็นต่อเนาะ
บ้านไปเอาไอ้น้ำให้อายเนี่ยน้ำเหลืองๆอยู่ฮานมิกอะ
สอดแจ้งโคโล วันนี้ถือว่าประทับใจ
เป็นสองกระป๋องนะ
นะครับ มาแก้มือได้สำเร็จหลังจากเที่ยวก่อนมานี่ท่วมเลยได้นี่
ครับ ปลูกนาได้เลย
ปลูกข้าวได้เลยเมน
ปลูกข้าวเลย ปลูกข้าวได้เลยเออ
บอสโจบ้านแฮเหรอ
บอสโจเอาเหียมเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ทางงานไปเลย
เอาปลาคอมาปล่อยบ้านแหเหรอ
เออ
หยุดหยุดกลางถือว่าเล่นตอนตกเลย
บ่ได้ลินดิเมื่อนั้น
ไม่เล่นเลยครับ
ยัง
ยกเลิกเลยดิ
โอ้ย
โบไม่ได้เล่นเลยแต่มันตกมาข้างไร
เอ อแต่รอบนี้เป็นไงอัญะ
มันตกแบบ อันเนี้ย
เอออั้นไหม
พี่น้อง
อั้นอั้น
น้องพระองค์เนาะสุดยอดมากมีโอกาสเราจะกลับมารับใช้ท่านใหม่
ลำไปมาดปะ
ลำปลายมาศน้องพระองค์ไปไปข้างหลังเปล่า
อ่า โอ้ปะ
คนเปิดสังกะสีเขาเหรอก็รู้ว่าเขาอยู่ไป
คือที่พันหัวที่แท้
อุ้ยมองไว้
ไปยัง
ไปเลยเดี๋ยวตามไป
กูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆโดนแท้ไอ้เตียนกับบ่เตียนโอ้เจ็บ
หลังหานครับบรรยากาศ ปาดไหนดูไม้นะดูไม้นะ
ใส่ติ้งว่ะ
ได้ไปเอาไม้มาจากไหนนี่
เอาเพลงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปจับข้าวเหนียวมาดิเออเช็ดเช็ดเช็ดเออเดี๋ยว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 
เขาว่าไม้อันนี้
ห้องฮิปฮอปดิเดี๋ยวไป
หลายหมื่นด้วยนี่
แม่น
ไปพี่ฮิปฮอปไหม
เออ
ฮิปฮอปเออเอาพ่อกับลูกเอา
แปลงร่างใช่ไหม
เออ
พ่อชิตะก็
โยโย
โย่
มา
โย
กูได้ของจริง
เออเอา
โยเอ้าโยยังเยี่ยมมาดิไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โยโยเอาจับมือครับ
เออเอา
ได้ไปได้สั่งสารได้เจ้าที่ได้
เออเอา
เจ้าที่
ของแท้มันอยู่ต้นตาลนี่แหละ
เอาใส่แว่นไหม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 
เซเว่นไหมเอา
เอาจากผลงานเพลงก่อน
เอาจบจบแบบเท่ๆนะ โอ้ยเป็นทำไทยเด้อเออดอกดีไหม
สรุปไปบ้าวะนี่
ลืมสักไอเอกกับว่าถามมึงเนาะ
เอาเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งเพียน
เออเปลี่ยนเนาะ
เอาจบแบบนี้จบแบบนี้
เพลงหนึ่ง
โอ้มันคือบอดี้สแลม
เดี๋ยวนั่งฟังนั่งฟังเพี้ยนก่อนที่ร้องเพลง
ร้องเพลงยัง
ร้องเพลงร้อง
ใส่ไหมโจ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 
เอา
กูเศร้าเรียนตลกแล้วล่ะ
อุ้ยสแครปเลย
บ่แล้วบ่แล้ว
สุดยอดเลยว่ะ
ยอด
อืม
เอายังอยู่ไปเตียนน้ำเตียนเออนี่เออนี่
ปาดเจ้าไปได้ไหมจอนแสสวัสดีครับ
สวยไหนสวยไหน
ซื้อไว้ไหนซื้อไว้
หนึ่งมาเลงเนาะเสื้อหนึ่งมาเลงเนาะ
ฮะ
โจสวยยังก่อน
เออเอา
ไอแมน
ไอแมนโอ
โอ้ไอแมน
มัน้มานี่วัดเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เจอ ครับ
อัน อันมักมักมักน้องสามบ่
เออเอา
แมนบุรีรัมย์แมนแมนบุรีรัมย์
เออมักมักมักน้องสามบ่
ลูกไปเป็นไทยมั้ง
มักน้องสามบ่ไอ
เอาเด้อมูจากบ่เนี่ย
อ่า
อ่า
มูจากบ่เอกเลย
มึงคุยกันรู้เรื่องมาเนี่ยสองคนนี่ไหม
ชีวิตเนี่ยเคยมีความทุกข์บ่สะกดคำว่าทุกข์เป็นไหม
อ่า
มันเป็นยังไงทุกข์เนี่ย
ทุกก็คือบ่มีเงินเนาะ
เอาเด้อ
เนี่ยคุณยังที่เหรอก็ว่าดี
กูนี่ของจริง กูนี่ของเท่
ว่า
เอาไหมมามาทะลองมาได้ไหมพี่
เฮ้ย เออ เขาลองบ่ได้บ่ให้ไป เออ
โอ้ยอยู่แท้กัน
เออ เออ เอา
เอา
ลูกแพ้
ฮะเอาแปรมะขามแปร
ลูกแพ้
โอ้ย เอาไหมเอาไหม
โอ้ ย
คิดถึงที่รัก
ปากน้ำ
น้ำโพ
อยากกลับไปโอ้ไปอ้อนไปเอ้ยสมัย
อีกเงินกู ตายแล้วตายแล้วดำมึงมีทูแทงแล้ว
เอาไหมให้มันจบ
ตัวตึงเจ้าภาพอ่ะ
เออเอา ไปแล้วพี่ดอก โอ้ยนะครับนี่ มานี่สอกุ้งสอกุ้งครับ
อ้าวแล้วของแสนอ้าวนี่ว่า
โอ้ย
ยังไม่ได้ติปเอออืมอืม
โอ้ย
เดี๋ยวมาฮอดมาอยู่หลายคืนหลายกันเลยเป็นของซอกกุ้งซะหน่อยพี่น้อง
อ่า วายมัก
เราเป็นของกันและกันแล้ว
มัก
บอกตรงนะผู้ชายน่ะ
มักคือเก่านั่นล่ะ
ในเมื่อเราขอดีไม่ให้อ่ะ
อ่า
ลองเลือกดูว่าแป๊บแพ็คไหน
อ่า
นั่นแหละ ขออะไรแหมคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องไง
โอดพูด
คนคุยกันภาษาคนแม่นบอกคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องขอแล้วเนี่ยไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
เออเอา
เลือกเอาจะแป๊บท่อนไหน
เออเอา bye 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 ครับ
โอ้โหก็ไม่ใช่อะไรวะ คนเล็กเออคนไหนคน
ไปตอนนี้หล่าก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ
คนหิน
แล้วก็จะได้กลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อเนาะพี่นนท์วันนี้เดี๋ยวเราไปด้วยกัน
ครับผม
บอบอบอค่ะ
ไม่รู้ไปไหนจะไปแวะ
ศรีละภูมิศรีละภูมิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วัดแวะอะไรตรงไหนก็ก็ไม่รู้
เดี๋ยว เดี๋ยวขอแก้ก่อน เราเดินทางลาดยางนะคะ กับคนกี่เขาไม่เดินทางต่อนะคะเราต่อ
จ้า ยอมแล้วจ้า เอาเอานึกว่าแมนอยู่เนี่ยอันนู้นแล้วแหมจักบ่นอหย่างรู้เอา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 จมเอาจมอีกเอา จมไปเลย นี่ครับพ่อกันชัย โอเคครับพี่น้องครับก็คลิปนี้
เกาอัดเขากลับบ้านกันสิไปติดตามตีเดียวนี่
ตามครับ
แม่
ปิดประตูเลยครับตอนปิดประตูถอยออก
แอดมินไหม
เอาเอา
ทีมผมเป็นที่ปล่อยครับ
สุดยอดเลย
เอาปิดคลิปพอพอสิบ
ก็ปิดไปสิ
พอสิบแล้ว
ก็ปิดแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ